ไม่เคยไปพบแพทย์เลยแม้แต่ครั้งเดียวถึงแม้ว่าอาชีพของท่านจะทำงานหนักมาโดยตลอดก็ตาม แต่ร่างกายของท่านก็ยังแข็งแรงมาโดยตลอด แต่เมื่อมีอายุที่มากขึ้นสุขภาพก็ย่อมจะร่วงโรยเป็นของธรรมดาของสังขาร หมดเรี่ยวแรง และไปไหนไม่ได้ต่อไป จึงได้นอนพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านประมาณหนึ่งอาทิตย์ก่อนที่จะเสียชีวิต ทานข้าวต่อไป ถึงแม้ว่า ลูกๆและหลานจะบังคับให้ คุณพ่อหอมทานข้าว ท่านก็ไม่ยอมทานของคุณพ่อหอม สามวันต่อมาท่านก็ไม่ยอมทานข้าวเลยอีกต่อไปถึงแม้ว่าลูกๆและหลานจะบังคับก็ตาม แต่คุณพ่อหอมเฉลิมศักดิ์ก็ไม่ยอมทานข้าวอีกต่อไปจึงทำให้ร่างกาย ทรุดลงเรื่อยๆจนกระทั่งเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีคุณพ่อหอมเฉลิมศักดิ์ก็ได้เสียชีวิตลงอย่างสงบ โดย ด้วยโรคชราภาพ สร้างความเศร้าโศกเสียใจมาสู่ครอบครัว ซึ่งมีภรรยาบุตรธิดาเขยสะใภ้และหลานๆเป็นอย่างยิ่งรวมอายุของท่านได้ เก้าสิบสี่ ปี สำหรับการโปรยทานนี้นะครับถือว่า ทางเจ้าภาพได้ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล อุทิศให้กับจิตดวงวิญญาณของคุณพ่อหอมเฉลิมศักดิ์เป็นครั้งสุดท้ายและเป็นกุศล ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับขึ้นทอดพระไตรมหาบังสกุลบนชาปนสถานนะครับเจ้าภาพขอกราบเรียนเชิญท่านดรวินัยวีระวัฒนานนท์นายกสมาคมพิทักษ์สิ่งแวดล้อมแห่งประเทศไทยนะครับให้เกียรติขึ้นทอดผ้าไตรมหาบังสกุลบนชาปนสถานและเป็นประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสจุดไฟประชุมเพลิงเจ้าภาพขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับเดชพระคุณพระอาจารย์ทวัฒน์ประสันโน พระเลขาเจ้าคณะตำบลขวัญเมืองเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรมหาบังสกุลและเป็นประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์จุดไฟประชุมเพลิงขอกราบพัฒนาด้วยความเคารพอย่างสูงครับ บันไดกลางเพียงบันไดเดียวเท่านั้นนะครับเพื่อที่ ให้ ทางคณะภาพได้แจกของชำร่วยทุกท่านนะครับดังนั้นนะครับขอเชิญท่านผู้เกียรติขึ้นไปวางดอกไม้จันทน์เพื่อ ส่งจิตดวงวิญญาณของคุณพ่อหอมเฉลิมศักดิ์ในพิธีฌาปนกิจศพประชุมเพลิงของคุณพ่อหอมเฉลิมศักดิ์ในวันนี้ก็ได้สำเร็จเสร็จสิ้นแต่เพียงเท่านี้นะครับดังนั้นทางเจ้าภาพก็ขอกราบขอบคุณท่านดรวิ ดรวินัยวีระวัฒนานนท์นายกสมาคมพิทักษ์สิ่งแวดล้อมแห่งประเทศไทยเป็นอย่างสูงนะครับ และเจ้าภาพขอกราบขอบคุณ แขกผู้มีเกียรติที่เกียรติเดินทางมาร่วมเป็นเกียรติในการ ฌาปนกิจศพประชุมเพลิงของคุณพ่อหอมเฉลิมศักดิ์ในวันนี้นะครับทางเจ้าภาพต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่เสียสละเวลา ทางมา ในพิธีประกอบพิธีประชุมเพลิงของคุณพ่อหอมเฉลิมศักดิ์ในวันนี้ ตลอดงานประกอบพิธีการและในวันนี้ด้วยนะครับถ้าหากแม้มีสิ่งหนึ่งประการใดขาดตกเชิญนะครับบรรดาแขกผู้มีเกียรติญาติพี่น้องที่เคารพทุกท่านนะครับได้ให้เกียรติมาร่วมเป็นเกียรติในการถวายทานนะครับในการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานอุทิศอีกครั้งหนึ่งให้กับจิตดวงวิญญาณของคุณพ่อหอมเฉลิมศักดิ์ในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับก็ ที่เกียรติ ใน